สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้มีความรู้สุขภาพในฤดูกาลที่ฝุ่น PM 2.5 กลับมาเยือนเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ เวลาเห็นค่าฝุ่นสีส้มหรือว่าสีแดงเนี่ยแทบไม่อยากจะออกจากบ้านกันเลยค่ะ อยู่ก็เลยมีสมุนไพรหนึ่งตัวที่น่าสนใจมาแนะนำคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือรางจืดนั่นเองค่ะ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณขึ้นชื่อในเรื่องของการล้างพิษค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสมุนไพรรางจืดกันนะคะ ว่ามีคุณประโยชน์อะไรและสามารถนำมาใช้หรือมีวิธีการใช้งานได้ยังไงค่ะ เราไปขอความรู้จากคุณหมอชนทิวาทองรัตน์แพทย์แผนไทยชำนาญการจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกันค่ะสวัสดีค่ะ คุณหมอ วันนี้อยากมาขอความรู้จากคุณหมอในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ซึ่งทราบว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพของคนเราค่ะ เลยอยากทราบว่าผลกระทบแบบไหนหรือว่าอาการแบบไหนที่สมุนไพรอย่างรางจืดจะสามารถช่วยบรรเทาได้ค่ะคุณหมอ
ค่ะก็ปัจจุบันเนี้ยค่ะตัว PM 2.5 เองอะค่ะก็อย่างที่เราทราบกันว่า ค่อนข้างที่จะมีขนาดเกินค่ามาตรฐานนะคะอยู่หลายจังหวัดเหมือนกันนะคะโดยฝุ่นจิ๋วหรือที่เราเรียกว่า PM อะค่ะมีอนุภาคที่ค่อนข้างที่จะเล็กมากนะคะดังนั้นนะคะก็จะสามารถที่เข้าสู่ร่างกายเราได้นะคะโดยเมื่อที่ฝุ่นเข้าสู่ร่างกายเราแล้วอะค่ะก็จะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจเกิดอาการระคายเคืองไม่ว่าจะเป็นอาการไอหรือว่าเกิดอาการภูมิแพ้เป็นหวัดคัดจมูกค่ะ แล้วก็หากฝุ่นเนี้ยค่ะสามารถเข้าสู่ร่างกายเข้าไปสู่เซลล์ผ่านกระแสเลือดได้ก็จะส่งผลกระทบต่ออวัยวะของปอดหัวใจได้ค่ะนอกจากระบบทางเดินหายใจเองนะคะก็จะเป็นเรื่องของระบบผิวหนังก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองผิวหนังได้ค่ะโดยสมุนไพรรางจืดนะคะก็จะเป็นสมุนไพรที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการล้างพิษแก้พิษเมาเบื่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยกลไกของรางจืดเองอะค่ะหลักๆก็จะมีสรรพคุณในการช่วยปกป้องเซลล์แล้วก็ปกป้องโลหะหนักที่มากับฝุ่นละออง PM นั่นเองค่ะ
อย่างที่คุณหมอกล่าวมาค่ะในเรื่องของกลไกการใช้งานรางจืดใช่ไหมคะเลยอยากทราบว่ากลไกของรางจืดอะค่ะจะมีวิธีต้านพิษฝุ่น PM 2.5 ได้ยังไงคะอยากให้คุณหมอช่วยขยายความให้หน่อยค่ะ
ก็สำหรับกลไกของรางจืดเองนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าปัจจุบันนะคะก็มีโลหะหนักที่ปนเปื้อนมากับฝุ่นจิ๋วนะคะไม่ว่าจะเป็น สารหนูแคดเมียมซีลีเนียมนะคะที่ถือว่าเป็นโลหะหนักที่เป็นสารก่อมะเร็งและส่งผลกระทบต่อร่างกายโดยกลไกของรางจืดเองอะค่ะก็จะขมวดได้เป็น4กลไกค่ะ
ค่ะ
กลไกแรกนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการต้านสารอนุมูลอิสระค่ะเมื่อร่างกายของเรานะคะ ในระดับเซลล์อะค่ะได้รับผลกระทบจาก ฝุ่น PM ที่มีการปนเปื้อนของโลหะหนักในปริมาณมากอะค่ะก็จะทำให้ เซลล์ของเราอะค่ะเหมือนโดนทำลายอะค่ะดังนั้นนะคะตัวรางจืดเองเนี่ยค่ะจะไปช่วยในการปกป้องเซลล์ค่ะ2นะคะเรื่องของการต้านการอักเสบค่ะสำหรับในเรื่องของการต้านการอักเสบเองค่ะเมื่อเซลล์เรานะคะโดนทำลายหรือว่าโดนโลหะหนักปริมาณมากก็จะเกิดภาวะอนุมูลอิสระล้นค่ะซึ่งก็จะเกิดกระบวนการอักเสบในร่างกายตัวรางจืดเนี่ยค่ะก็จะไปช่วยในการต้านการอักเสบค่ะ3นะคะนอกจากที่เรารับประทานรางจืดแล้วรางจืดนะคะเป็นประเภทไม้เถาหรือว่าไม้เลื้อยค่ะดังนั้นนะคะหากเรานำไปปลูกบริเวณบ้านอาคารแล้วอะค่ะก็จะช่วยในการปกป้อง ฝุ่น PM เข้าสู่ตัวอาคารเนื่องจากว่าตัวไม้เถาไม้เลื้อยเนี่ยค่ะเมื่อมีปริมาณใบมากๆก็จะช่วยลดความแรงของลมนะคะก็จะช่วยการลดการพัดฝุ่นเข้าสู่ตัวอาคารได้แล้วก็ช่วยในการดูดซับฝุ่นได้ค่ะ ส่วนกลไกที่4เองนะคะก็จากงานวิจัยค่ะนอกจากรางจืดจะช่วยในการปกป้อง ฝุ่นละอองนะคะเข้าสู่ตัวอาคารบ้านเรือนแล้วอะค่ะก็ยังช่วยในเรื่องของการปกป้องเซลล์จากการ ทำลายนะคะของโลหะหนักที่ปนเปื้อนมากับฝุ่น PM นั่นเองค่ะ
แล้วในเรื่องของวิธีการใช้งานล่ะคะคุณหมอควรที่จะใช้งานเป็นแบบไหนคะคุณหมอจะต้องเป็นแบบชาชงหรือว่าจะเป็นในรูปของสารสกัดเป็นเม็ดคะคุณหมอ
ค่ะก็ตัวรางจืดเองอะค่ะก็จะเป็นตัวสมุนไพรที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติอยู่แล้วนะคะซึ่งในตัวบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะก็จะมี2ประเภทก็ได้แก่ชาชงแล้วก็ในรูปแบบของแคปซูลซึ่งสามารถรับประทานได้โดยขึ้นอยู่กับปริมาณนะคะอย่างเช่นชาชงเองอะค่ะก็นำไป ต้มนะคะในรูปแบบของชาชงก็รับประทานวันละ3ครั้งก่อนอาหารนะคะโดยหากเราจะรับประทานเพื่อป้องกันฝุ่น PM นะคะหรือว่าต้องการป้องกันปริมาณโลหะหนักที่มากับฝุ่น PM เองอะค่ะก็ควรที่จะรับประทานติดต่อกันนะคะเป็นเวลา 7-11 วันต่อเดือนนะคะโดยรับประทานติดต่อกันสัก 4-6 เดือนค่ะแล้วก็ในรูปแบบแคปซูลเองนะคะก็จะรับประทานวันละ3ครั้งก่อนอาหารเช่นเดียวกันค่ะโดยปริมาณนะคะก็ต้องสังเกตที่ฉลากข้างกล่องค่ะเพราะว่าตัวแคปซูลของแต่ละรูปแบบอะค่ะก็อาจจะมีแคปซูลที่ไม่เท่ากันโดยปริมาณที่รับประทานต่อครั้งอะค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ500มิลลิกรัมถึง1กรัมค่ะ
แล้วเรื่องของข้อจำกัดหรือว่าข้อควรระวังในการใช้สมุนไพรรางจืดคะคุณหมอถ้าใช้ไปเป็นระยะเวลานานๆนะคะจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพไหมคะ
ก็มีค่ะเนื่องจากว่าไม่ว่าการรับประทานนะคะถ้ารับประทานในปริมาณมากเกินไปก็อาจจะเกิดโทษได้เช่นเดียวกันนะคะก็
ค่ะ
ต้องระวังค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีโรคประจำตัวค่ะอย่างคนที่ต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องค่ะตัวรางจืดเองนะคะด้วยสรรพคุณเขามีสรรพคุณในเรื่องของการขับพิษล้างสารพิษอะค่ะดังนั้นนะคะถ้าเรารับประทานรางจืดไปตัวรางจืดอาจจะขับยาที่เรารับประทานอยู่อะค่ะก็อาจจะลดประสิทธิภาพของยานั้นๆค่ะหรือว่าคนที่ เป็นโรคเบาหวานค่ะก็ต้องระวังเพราะว่าในเรื่องของ หลักเภสัชกรรมไทยอะค่ะตัวรางจืดเองเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นเมื่อมีฤทธิ์เย็นแล้วอะค่ะหากรับประทานเยอะๆก็จะอาจจะทำให้ ลดน้ำตาลในเลือดมากเกินไปก็จะส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะแล้วก็ผู้ป่วยที่รับประทานยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะคะหรือว่าผู้ป่วยที่ เป็นโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงอะค่ะก่อนรับประทานนะคะก็ควรที่จะปรึกษาคุณหมอปรึกษาเภสัชกรนะคะหรือว่าแพทย์แผนไทยก่อนรับประทานค่ะโดยผู้ที่รับประทานยาอยู่แล้วอะค่ะก็ไม่ควรที่จะรับประทานยารางจืดอะค่ะต่อเนื่องกันเกิน7-10วันค่ะ
อ๋อโดยสรุปก็คือถ้าคนปกติทั่วไปเนี่ยสามารถรับประทานรางจืดสมุนไพรรางจืดได้ตามปกติเลยตามคำแนะนำส่วนคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือว่าปรึกษาเภสัชกรก่อนที่จะรับประทานถูกไหมคะสมุนไพรรางจืดเนี่ยที่สามารถช่วยป้องกันสารพิษจากโลหะหนักแล้วอะค่ะคุณหมอยังสามารถป้องกันสารพิษจากอะไรได้อีกบ้างคะ
ใช่ค่ะ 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 ค่ะก็จริงๆแล้วรางจืดอะค่ะก็ได้มีงานวิจัยออกมานะคะซึ่งได้มีการศึกษาในคนแล้วอะค่ะก็
ค่ะ
ได้พบว่าผลการวิจัยอะค่ะก็พบว่านอกจากมีการป้องกันเซลล์จากโลหะหนักแล้วอะค่ะผลการวิจัยในคนนะคะเราพบว่าตัวรางจืดเองอะค่ะสามารถขับสารพิษตกค้างนะคะโดยเฉพาะสารพิษจากยาฆ่าแมลงได้ค่ะดังนั้นนะคะประชาชนที่บริโภคพืชผักผลไม้ที่กังวลว่าจะมีสารพิษตกค้างจากยาฆ่าแมลงค่ะก็สามารถรับประทานยารางจืดได้ในการช่วยขับสารพิษตกค้างเหล่านี้ออกจากร่างกายค่ะ
ค่ะเคยไป search หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตค่ะคุณหมอเห็นว่าเจ้าตัวต้นรางจืดเนี่ยค่ะมันจะมีทั้งดอกสีม่วงแล้วก็ดอกสีขาวถ้าหากว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจที่จะปลูกรางจืดไว้ใช้ที่บ้านใช้ในครัวเรือนแบบนี้ค่ะคุณหมอ ควรที่จะเลือกเป็นต้นชนิดแบบไหนดีคะ
ค่ะจริงๆแล้วอะค่ะต้นนางจืดนะคะไม่ว่าจะเป็นดอกสีม่วงหรือดอกสีขาวอะค่ะคือเป็นพืชคนละชื่อวิทยาศาสตร์คนละชื่อกันค่ะแล้วก็คนละวงคนละสกุลกันซึ่งในสรรพคุณทางยาค่ะต้องเป็นรางจืดดอกสีม่วงค่ะซึ่งรางจืดดอกสีม่วงเองก็จะเป็นลักษณะของไม้เลื้อยไม้เถาค่ะก็จะเหมาะในการ
ค่ะ ค่ะ
ปลูกตามอาคารบ้านเรือนแล้วก็ให้สรรพคุณทางยาค่ะอย่างที่กล่าวไปในช่วงต้นค่ะ
แล้วตัวสมุนไพรรางจืดที่เราปลูกไว้ในบ้านค่ะคุณหมอเราสามารถนำมาใช้งานได้ยังไงคะคุณหมอ
ค่ะก็ตัวสมุนไพรรางจืดอะค่ะนอกจากที่เราปลูกไว้เป็นไม้เถาไม้เลื้อยเพื่อป้องกันฝุ่นเข้าตัวอาคารบ้านเรือนแล้วนะคะเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากใบสดอะค่ะได้โดยใบในการเลือกค่ะก็อาจจะเลือกใบเพสลาดหรือว่าใบที่ไม่อ่อนจนเกินไปไม่แก่จนเกินไปค่ะแล้วนำมาล้างให้สะอาดค่ะแล้วก็นำมาตากแดดไว้นะคะจนมีลักษณะแห้งอะค่ะแล้วก็มาบดแล้วเอาไปกรองรับประทานเป็นในรูปแบบของชาได้ค่ะ
ค่ะ
ช่วยในการลดสารพิษได้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในการ เลือกใบสดมาค่ะก็อยากให้ทุกท่านระมัดระวังเรื่องของสารพิษตกค้างหรือว่าสารเคมีค่ะก็หมั่นสังเกตว่าบริเวณนั้นนะคะได้มีสารเคมีมาปนเปื้อนหรือเปล่าก็พยายามล้างหลายๆรอบให้สะอาดนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะในการรับประทานเองก็อยากแนะนำประชาชนค่ะว่า ข้อควรระวังสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะก็ไม่ควรที่จะรับประทานในปริมาณที่มากเกินไปหรือติดต่อกันเกิน10วันค่ะแล้วก็โดยเฉพาะท่านที่มีการรับประทานยาอย่างต่อเนื่องค่ะก็ควรที่จะระวังการรับประทานติดต่อกันค่ะ
แบบนี้แสดงว่าคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยถ้าสนใจที่จะปลูกสมุนไพรรางจืดเนี่ยก็สามารถปลูกได้ไว้เป็นไม้เลื้อยเพื่อป้องกันฝุ่นเข้าบ้านดีกว่าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากสมุนไพรรางจืดแล้วค่ะคุณหมอยังมีสมุนไพรชนิดอื่นอีกไหมคะที่จะสามารถช่วยบรรเทาอาการหรือว่าช่วยป้องกันผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 ได้ค่ะ
มีค่ะมีเยอะเลยจริงๆมีเยอะเลยค่ะเพราะว่าตัวการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ของร่างกายคนเราค่ะสิ่งที่สำคัญก็คือการรับประทานพืชผักผลไม้หรือสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการต้านสารอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะโดยเฉพาะมะขามป้อมนะคะซึ่งมะขามป้อมอะค่ะก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดการอักเสบของร่างกายได้ค่ะโดยมะขามป้อมเองอะค่ะก็จะบรรเทาอาการไอนะคะอาการระคายเคืองเจ็บคอระบบทางเดินหายใจค่ะซึ่งมะขามป้อมอะค่ะก็สามารถรับประทานได้ทั้งผลสดผลแห้งหรือว่าในรูปแบบชาชงค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีขมิ้นชันค่ะ
ค่ะ
ขมิ้นชันอาจจะมีสารสำคัญก็คือเคอร์คิวมินค่ะโดยตัวสารนี้เองอะค่ะหากเรารับประทานไปแล้วในรูปแบบแคปซูลนะคะก็จะช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายถูกทำลายค่ะค่ะนอกจากนี้อะค่ะตัวสารเคอร์คิวมินเองอะค่ะหากเรานำมาใช้เป็นยาภายนอกอะค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันการระคายเคืองผิวหนังค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากคุณผู้ชมค่ะในเรื่องของเทคนิคการดูแลสุขภาพในช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 เยอะแบบนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับในช่วงนี้นะคะฝุ่น PM 2.5 ก็มีปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะ ก็อยากฝากประชาชนทุกท่านนะคะว่าเราควรที่จะดูแลปกป้องร่างกายของเราให้มีความแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอนะคะเพื่อที่จะป้องกัน ผลกระทบต่อสุขภาพของเราเองจากฝุ่น PM 2.5 ค่ะซึ่งสามารถทำได้หลายๆรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายค่ะซึ่งการออกกำลังกายเองเราก็สามารถเลือกการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ในร่มในอาคารบ้านเรือนแทนการออกกำลังกายนอกข้างนอกอะค่ะอย่างเช่นในเรื่องของการออกกำลังกายฤาษีดัดตนนะคะในทางการแพทย์แผนไทยค่ะหรือว่าโยคะค่ะก็สามารถทำได้ค่ะนอกจากนี้นะคะการรับประทานพืชผักผลไม้นะคะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะก็จะช่วยให้ร่างกายของเรานะคะแข็งแรงแล้วก็ สามารถปกป้องฝุ่น PM 2.5 มาทำลายสุขภาพของเราได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ เราสามารถใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยเพื่อดูแลสุขภาพและช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจสมุนไพรรางจืดนะคะหรือว่าสมุนไพรชนิดอื่นๆสามารถติดต่อได้ที่คลินิกการแพทย์แผนไทยใกล้บ้านหรือสอบถามได้ที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยค่ะด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสวัสดีค่ะ